ข้างหน้าเป็นวงเวียนบางแสนแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หาดวอนนภา
ฟ้าแวบแวบ เห็นไหม
วงเวียนบางแสน
อลามตามาก
ต้องร้องเพลงแบบทุกทีป่ะ
อ้าวเริ่ม
บางแสน วงเวียนบางแสน
เพลงไม่แค่เนี้ย
<laughs> เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าหาดวอนนภาไปเลยนะ ทางนี้นะ หาอะไรกินตรงตลาดประมงไม่รู้เก็บไปยัง ว้าวคนเยอะ เลี้ยวซ้ายไปบางแสนล่างหาดวอนนภา ไปค่ะ อ้าว ไปไม่ได้ซะแล้ว ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปหาจอดตรงสุดนู้นเลยเนาะ เตียงผ้าใบ ร่ม
ถนนกระดกกระเดกมาก
ว้าวน้ำอยู่นู่นน้ำลงไปนู่น
โอ้
ร้านอาหารเยอะแยะมากมายโบกมือต้อนรับลูกค้ากันอยู่นะจ๊ะ ส้มตำ ต้นมะพร้าว
มะพร้าว
<laughs>
โอ้ย เออต้นมะพร้าว น่าจะเป็นตระกูลเดียวกับมะพร้าวเนาะ
เออ เดี๋ยวเราไปเริ่มตรงหัวนู้นเลยเนาะ แล้วก็จะแวะจอดเป็นจุดๆพาเดินเล่นนิดๆหน่อยๆ ฝั่งซ้ายนี่ก็ ที่พักร้าน คาเฟ่ เยอะแยะมากมาย ร้านสะดวกซื้อ
ถ้าเราไม่สะดวก
ไม่สะดวกก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าไปร้านสะดวกซื้อ
อ้าว
<laughs> อุ้ย เสียงดัง <laughs> ตกใจ
คนหันมามอง น้ำเยอะ โอ้โหน้ำลง
ใกล้ถึงตรงตลาดแล้วเดี๋ยวเราไปจอดตรงตลาด เอาจอดเรียงกันอยู่3คันนี่ เก๋ๆเท่มาก
เออ
หาจอด
จอดแถวนี้เหรอ
จอดคู่กับเขาก็เดินไป
ที่ร่มๆมีไหมเนา
เนอะเลยไปหน่อยก็ได้
ด้านซ้ายน่าจะร่มอยู่ใต้ต้นไม้ กิ่งไม้จะหล่นทับ จอดต้นไม้
แดดดีงามลมก็ดีนะลมพัดเย็นสบาย
ไปอีก นิด ไปอีกนิดชีวิตจะสดใส
หาดวอนนภา
วันนภา
<laughs>
เอ๊ะ จะล่ม
เออ ถ้ามาสายก็ของก็จะเหลือน้อยๆหน่อย
ร่ม ตรงรถที่จะออกมั้งหรือ
ตรงไหนก็ได้เสียบไปเลย เดี๋ยวลงไปหาของกินดีกว่าหิว ไปหาของกินดีกว่า
ระวังรถ มาแล้วจะไปนั่งกินตรงไหน
นั่นน่ะสิ
รับอะไรดูก่อนนะคะ ปูเราแกะใหม่ ๆ ค่ะ
หมึก
โอ้ยภูเก็ต
นี่ไงแจงรอน
นี่แจงรอน
เอา
เอาแจงรอน
เออ แจงรอน
ขายไงครับ อ๋อชุดละ100
เอา100ค่ะ
ขนมไหมคะ ทานอะไรอ่ะ นึกว่าถ้ามีอันนั้นทานอะไรอ่ะ ของยายเตอร์เขาฝากมา เขาแกะส้มโอขายแต่เนื้อหนาใช่เนี่ยเขาไม่ค่อยหวานเนื้อหนูด้านนี้ไม่ค่อยหวาน จ้ะ ขอบคุณค่ะ
หอยนางรม ชุดละ100เฮ้ มานี่เพื่อจะกินแจงรอนเลยนะ อร่อยมาก
ไปกลับ ได้แจงรอนแล้วกลับ
คราวที่แล้วก็ร้านเนี่ยเนอะ อร่อย ลูกชิ้นปลาปิ้ง
ลูกชิ้นปลาปิ้ง
ไปหาที่กินแจงรอนข้างหลังไหม นี่ มีร่มมา อยู่ตลอดแนวตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่จอด เดินดูบรรยากาศแล้วก็ กินแจงรอนด้วยลองท้องไว้ก่อน โอ้ยส้มตำไก่เหลือง รถจอดเต็มเลย อันนี้มีห้องน้ำด้วย นี่ข้างหน้าเห็นห้องน้ำไหม ไอ้ห้องน้ำหยอดเหรียญ
โอ้ย ใจฉันหรอก
ข้างหน้านู้น ประมาณแถวๆนั้นน่ะที่มีร่มนะมอไซค์เลี้ยวอ่ะ ตรงไหนมีที่ว่างจอดเลย เราหิวแจงรอนแล้ว พอดีเลยมีน้ำขายด้วย ที่น้ำ แม่ค้าบอกจอดได้ บางแสนล่าง วิลมดีมากเลยอ่ะ เนี่ยนั่งกินแจงรอนแถวนี้
ชีไปปะวะ
ซื้อน้ำเลยมีเสื่อให้เช่ามีร่มให้เช่า คะ น้ำแดงมีไหม แก้วเท่าไหร่คะ
30ค่ะ มันไม่ค่อยเป็น ขายกระดาษ
แจงรอนไม่ใช่แจงแวง <laughs> อร่อยมากเลยอ่ะมันหอมอ่ะ
ใช่ไหม
มีร่มไม่เช่านะ100ไหมคะบอก มาเดินเล่น หาดวอนนภา น้ำลงอย่างนู่นไปนู่นเลยนะน้ำ ว้าว ดูทรายดูทราย ทรายหาดวอน ส่วนใหญ่เวลามาเราก็จะมาอยู่ตรงมุมเนี้ยเนาะแล้วก็มาเดินเล่นตรงมุมนี้ นิดนึง ลมดีมาก น้ำอยู่ไกลมากอ่ะ เฮ้ยมีนกด้วยน่ะตัวขาวๆนกอะไรเอ่ย เต็มเลยอ่ะขายาวๆ เห็นไหมเอ่ยน่ะนก โอ้โห น้ำลงเยอะ หลังโขดหินนี่ไปก็จะมี โซนที่เป็นเตียงผ้าใบเนาะ มีร่ม มีโต๊ะ นู่นแล้วก็มีบันไดกันคลื่น ยาวไปนู่นเลย นี่ก็น้ำพัดมาเนาะ โอ้โห พารามอเตอร์ ตรงนี้ป้ายบางแสนล่าง เดี๋ยวเดินไปดูทางด้าน ที่มีร่มนู้นหน่อยดีกว่า ชอบลมมากเลยลมดีมาก อ๋อมีโต๊ะแบบ แล้วก็มีฟู้ดทรัคเหมือนหาดแหลมเจริญเลย <laughs> เลิศโต๊ะสวยๆก็มีนะแบบคล้ายๆกับนอนกับพื้นนั่งกับพื้น เนาะ ตรงนี้เป็นเตียงผ้าใบ บันไดกันคลื่น มีป้ายเตือนนะระวังบันไดลื่น ว้าว โขดหินที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ ว้าว น่าเล่นจังเลย เฮ้ย เฮ้ย เลิศ ว้าว ฝั่งที่เป็นร้านเป็นโรงแรม นี่ ส่วนใหญ่ที่จอดรถก็หาเสียบๆเอาอะเนาะ ไปหาดบางแสนล่าง เดี๋ยวพาลงไปดูบรรยากาศตรงนู้น
เอาน้ำมาแขวน เดี๋ยวว่าจะถือน้ำไปด้วย
ไปรอตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินดูตรงนี้นิดนึง
เปิดไมค์เลยเรียบร้อยนะอย่าลืมกดถ่าย
นี่หม่าล่าหม้อไฟ เดอะซีบางแสน ที่พัก ของกินไม่ต้องห่วงเลยนะเยอะมากเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ มาอัปเดตล่าสุดบางแสนกันเนาะใกล้ถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้ว ที่เรามามอไซค์เพราะนี่ไงจอดง่ายอยากจอดตรงไหนก็จอด ถ้าเป็นรถใหญ่ก็จะแบบจอดยากนิดนึง ว้าว ลงมาเดินเล่นตรงบันได <laughs> ฝั่งนู้นหาดบางแสนแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบางแสนล่าง หน้าน้ำขยะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าน้ำพัดมาเนาะ โขดหินที่เราแวะตอนแรกอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่น ประมาณนี้ หาดวอนนภา บางแสนล่าง เรากำลังจะเข้าสู่หาดบางแสนกันแล้ว ทางฝั่งโน้น จะไปหาอะไรกินที่หาดบางแสน วงเวียนบางแสน